ต้นแบบหาอะไรครับ
หาขนมอะไรไปแจกเพื่อน
เอ้าเอาขนมอะไรไปแจกเพื่อน
อืม อ่ะ เอารถเนี่ย
เอาสีนี้เหรอ
ใช่
อ่ะให้สองอัน
อะ
ให้สองอันเอาอีกสีไหม
ไม่ ไม่
ไม่เอาเหรอ
เอาเอาอะไรครับ
ถ้าเอาอันอื่นได้อันเดียวนะอันนั้นให้สองอัน
ลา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  ลาลา ลาลา ลา
แน่ไม่ต้องเลยไอ้ไดโนเสาร์เนี่ยไม่เอา
อันนั้นกินได้คนเดียวนะลูก
เออ
คนอื่นกินไม่ได้
อันนั้น อันนั้นได้ไหมเอาไปแจกเพื่อนไหม
มันแจกเพื่อนไม่ได้ไงลูกเนี่ยมันแจกเพื่อนไม่ได้ อืมใช่
นี่ล่ะ
อันนั้นก็แจกไม่ได้อย่าเลย
นี่ล่ะอะไร
เนี่ยนั่นแบบเอานี้ไปแจกเพื่อนเนี่ยสองอันเนี่ย
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไหม
เนี่ยถ้าแบบเอานี้เนี่ยสองอันเนี่ยไปแจกเพื่อน
เอาไหม
เอาอย่างนี้ไหมล่ะอย่างเงี้ยไปแจกเพื่อนเนี่ย
อันนั้น
เออแบ่งปันได้
อ่าโอเคเอานั่นแหละนมโอเค เอาอันนี้อ่ะให้สามอันเลย อีกอันนึงอีกอันนึงโอเค
ไป
จ่ายตังค์